นะวันนี้เรามาอยู่กับเกม ไม่รู้นะโอเคไปเล่นกันเถอะ นี่นะไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมภาพถึงขี้แบบนี้เดี๋ยวปรับดู ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมภาพขี้แบบนี้นะเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่แรงพอที่ จะเล่นไอ้นี่ได้ นะครับทุกคน ไปภารกิจแรกคือพามันไป กินไก่ทอด นั่นแหละ และนี่ก็คือพิซซ่าจากคุณเคนเนดีนะ อ่ะ กินไปให้ท้องแตกเลย ต่อมาก็ไปอาบน้ำให้น้อง โป คือ นี่ก็คือการอาบน้ำให้น้องนะ เถียนนะ ก็ไม่เถียงเท่าไหร่นะ โอเคแล้วก็ ชำระล้างนะ เนี่ยต้องแสดงว่าต้องเอาน้องอยู่นี่ ไม่สบาย ตัวขี้ก้อน อย่าละ ทำคลิป
ขี่ก้อน
ทำคลิปอยู่ ให้พาแม่งไปเล่นบอลก่อนนะทุกคน พามันไปเล่นบอลก่อน อุ๊บ บอลหน้าแรงนกถ่วงด้วยกูเกลียดบอลนี้สุดๆถึงแม้กูจะเคยเล่นมาก่อน
อะไรอ่ะ ลองขายอยู่เลย
บอลนี้
ไม่บูดละ เดี๋ยวซื้อยานี่มาอย่าอะไรนะ จ้าจ้า
<coughs> หวังว่า จะสนุกนะเจ้าโบร ไม่ใช่ดิโบรมันพี่ชาย ต้องเลือกบัสอะไรนี่แหละ แล้วก็พาเจ้า มันไม่ใช่เหรอ ไม่สนใจ โอเค
ดูว่าดีตัวใหญ่เลยแบบบอกพ่อเนี่ย แม่งโคตรใหญ่เลย
ราตรีสวัสดิ์เจ้าโบร ไม่ใช่ดิโบรมันพี่ชาย ใช่อยู่ในเกมมันต้องมีโฆษณา กูโคตรเกลียดเลยอะ จะเห็นว่ามันจับเวลาด้วย ตื่นขึ้นมาในเช้ายามแจ่มใส อ่ะดังแล้ว ต้องพาโบรมาก่อน บ๊อบ หรือตัวอะไร เพราะฉะนั้นน้องนั้นหิวก็ต้อง พา น้องไปกินข้าวนะ ไม่พอ แน่นั่นก็ใช่ เราต้องไป ซื้ออะไรให้มันกิน แต่ก่อนอื่น พานี่ไปห้องบอลหน่อย ไอ้ ตรงกล่อง พาเจ้าโบรมาด้วย จากนั้นก็ ออกไปซื้ออาหารให้มัน โอเคไม่ต้องโยนมา จดหมาย อ่านไม่ออก ก็นั่นแหละ เราไปรู้ความหมายของมันมาแล้ว ก็ ไม่อ่าน ไปนอนเถอะนอนเช้า ตายน้ำนะ โอ้ ตื่นมาในเช้ายามนิรันดร์อะหายไปไหน โอเค แล้วกูต้องพามึงไปไหนวะ นึกกูสั่ง อะไรมาก็ มึงห่วงไง อะไรเงี้ยออกมา มึงบอกมา มันอยู่ที่ใด บอกมา งั้นกูพามึงไปนอนนอนแล้ว เพราะกูไม่รู้ว่ามันไม่มีคืนขึ้นเลยกู ไปนอน ไปนอนนะ ไปนอนซะ จ้องมองให้ โอ้ โอ้ อะไรกันแน่ หาผมที่โดน นูบออกไปทั้งสองข้าง โอ้ โอเค ขอบใจ งั้นพาไป แดก โอ้ ตู้เย็นโกมันพังแบบนี้ได้ไง กูจะ โอ้ พากูไปเล่นบอล แล้วก็ ไปที่ห้องน้ำ ทำอะไรมันต้องทำอะไรอ่ะ ปุ่มการเดินมันก็ไม่สำคัญแล้ว อะไร อืม เออ แล้วก็ไปที่ห้องนอน ทำอะไรวะทำอะไรตรงนี้ เออว่ะ อืม เฮ้ยกูทำอะไรวะเนี่ย ไปที่ร้านอาหาร ไปที่ ห้องครัว มันจะน้อย ชิป ชิป อ้าว เอา เอาอะไรวะเนี่ยเอา นี่คือความลับของเกมนี่เหรอ เฮ้ย
ใหญ่ๆเนี่ย
โอ้ ช่วยคุณด้วยฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยแต่เราจะเห็นไอ้ก้อนเหลืองๆโดนทุกแควนอยู่ งั้นขอตัดไปเพียงเท่านี้ละ